วันนี้มาชมดูด้านกันเลยนะครับวันนี้ก็ผมเลยนะครับวันนี้ผมผมจะมาเล่นเกม A R B S อ่า ไม่เอ่ย ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตรงนี้ครับ ที่เดนจะ work shop นะครับ โอ้เสร็จออกมาก็สภาพคือ มันแหละแต่ไม่ใช่สีก็เลยจะเป็นนี้แทนแล้วกัน คือพี่กี้ก็จะอีเอล ท้ายต้องถูกนะครับโอเคแหละ มาเดี๋ยวมาลองเอามาส่งสเกิร์ตดีตัวนี้ เลยสเกิร์ตสมัน มันสเกิร์ตสเกิร์ตสมันสเกิร์ตสมัน ทำไมมันคือหัวสเกิร์ตสเกิร์ตต่อยขา ไม่ก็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  อือหือจะบอกว่าตัว แล้วผมมารีวิวตัวต่อไปให้หมดกับ เก ไอ เอส ไปเลยนะครับ ส่วนอิสราเอลคือสเกิร์ตได้แต่ตัวนี้มันสู้ได้ทุกตัวเลยอ่ะสู้ได้มังกรผมก็ยังได้อะครับ โตมากไอตัวนี้ มอนตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นชูเล็กนี่ครับชูเล็กนี่เป็นชูเล็ก ครับชื่อมันคือชูเล็กนะครับ เป็นที่แล้วปกติเราเราชอบเติมอะไรเนื้อมันไป แต่ตัว เยอะเกินไป ไม่น่าจะใช่สีแล้วเราผมว่า เพราะดูจากเลือดนี่ แล้วผมติ่งเดียวครับท่านผู้ชม โอ้โหสเกิร์ตสเกิร์ตใจเย็นสเกิร์ตสเกิร์ตใจเย็นเย็นสเกิร์ตใจเย็นเย็นอย่าเพิ่งตีมัน โอ้โหดูอัดแบบไม่ยั้งอ่ะดูเลือดดิ เลือดเลือด เลือดแค่นี้อัดแบบแทบตายเลือดแทบเลย พูดขาครับ เนี่ยเป็นที่ตายไปแล้วโอเค แล้วให้เลือดเก็บไปแล้วก็ได้ชนะเป็นที่เรียบร้อย แต่ผมว่าสู้กับไดโนว่าไดโนก็เก่งกันนะ ที่แพ้ ไดโนก็แพ้นะครับ โอ้ยโยมาได้ แทม จัง มาโอเครอแบบ คำนี้ก็ก็น่าจะเป็นตัวแบทรูมนะครับ ตัวแบทรูมก็ไม่ คือมันก็เขียนมือนั่นแหละก็ ก็ได้แพ้ แบทรูมไม่น่าจะแพ้ แบทรูมน่าจะแพ้ผมดูแล้วแหละแต่ตัวนี้ก็น่าจะ ก็ได้ ประมาณนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับนะ Oh my god ชิ้นส่วนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คือเยอะมากนะคะผู้ชม เฮ้ยไหนแหละ อย่างเงี้ยสู้กันไม่ได้ มัน คุณมึงสู้กันเองเอ้ยคุณสู้กันเองเลยดีกว่าไหมครับ ผมอยากจะรู้ มาสู้กัน เลย สู้กันนะครับ สู้กันสู้ แล้วก็เอามา จริงๆแล้วตัวนี้แพ้แน่เลยแต่คนไล่ไป วิ่งแบบคือท่านผู้ชมนะผมว่ามันแบบจะแบบเลือดเยอะเกินไปแล้วนะครับผม โหนะ ทำคลิปก็เป็นไข่ นี่แบบนี้นะครับ เป็นที่นี่นะครับ ครับคือ สี่ตัวที่ผมโหลดมาเนี่ย ผมว่ามันก็เห็นเยอะเลย ซึ่งเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมมามาจาก work shop อีกสักสอง เดี๋ยวก็พิมพ์ในคอมเมนต์เลย นี่นะครับว่าโหลดมานะครับ ห้ามเกินสิบนะครับ แล้วก็โหลดห้ามเกินซื้อสี่ได้ครับแต่ห้ามห้ามถึงห้านะสี่ ได้นะครับผมจะจัดให้นะครับผม ไอตัวนี้ตัวมันไม่ได้ อาเออาเอ ก่อนทันทีครับ จะจะเทนี่ อาเยอาเยอา นะครับผมไปดูบอลเลยเครื่องพูดเลย โอ้ my god เกินตัวผมท่านผู้ชมเป็นไงครับ ผมเคยลองเอามาสู้กับตัวนี้แล้วมันมัน มันแพ้หมดเลยมันสู้ตัวนี้มันก็แพ้ เออลองสู้กับไอ้พวกที่มันรุมดูดิ ลองให้รุมดูดิ ตัวโหดรุมอ่ะ ซื้อมันต่อยทำแสนได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะต้นโหดรุม รุมนะครับมาเพราะตัวเดียวไม่ไม่ไหวเลยอ่ะ เขาไม่ใช่ ไอตัวนี้ตัวเอาตัวนี้ น้องพี่ผม โอ้ my god ครับผมไม่รู้แล้วเป็นไงใช้ได้ใช่ไหมครับ แต่คลิปต่อไป
Go, go, go. Wait, which way? They're, they're coming, bro.
Yeah, no
They're coming up though. They're coming. Yeah, they're coming up the elevator. I.
คือผมไม่รู้ทำไงให้เสียงมันดีกว่านี้คือวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเสียงมันเพี้ยนมากเลยครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นครับ ขอ ร้อยคนดูกดติดตามก็ กันด้วยนะครับก่อนจะลานะครับกับสี่ mod นี้นะครับสี่ ช่องที่เราโหลดมานะครับก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นายเฮ้ยเดี๋ยวก่อน จบเกมเลยดีกว่ามาไหม มาไหมแค่นี้แหละครับ เออเดี๋ยวก่อนครับแป๊บนึงนะ ครับผม อือฮึครับเจ็ดนาทีแล้วนะครับ เพราะว่ามันสู้กันโดนเลยนะครับ ไปแล้วนะครับครับ นะครับบ๊ายบาย